สวัสดีครับผมต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการทำดีรวยได้นะครับอยู่กับผมกันนภัทรเช่นเคยทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์แบบนี้ แปดโมงสิบห้า ทางช่องวันสามสิบเอ็ดครับ เช้านี้ครับจะพาไปคุยกับพ่อค้าใจดีนะครับเจ้าของร้านบะหมี่ป๊อกป๊อกซึ่งขายบะหมี่ชามละห้าสิบบาทครับผมลูกค้าเนี่ยสามารถ request บะหมี่กี่ก้อนก็ได้หากทานที่ร้านนะครับและมีคนเคยทำสถิติสูงสุดถึงสามสิบห้าก้อนและทานหมดครับนี่แหละครับร้านบะหมี่ป๊อกป๊อกของเจ้าของร้านใจดีชื่อคุณเอกรินทร์ปักช่อหรือว่าพี่ก๊อฟวัยสี่สิบปีเปิดร้านมาได้หนึ่งปีคิดสูตรสองวันทำขายเลยกำไรไม่ได้เยอะนะครับแต่ได้ความสุขพี่ก๊อฟเปิดขายอยู่ใต้สะพานพระรามเจ็ดฝั่งตรงข้ามกับโรงเรียนวิมุตติยารามพิทยากรถนนจรัญสนิทวงศ์แขวงบางอ้อเขตบางพลัดกรุงเทพมหานครเริ่มขายเวลา สิบโมงครึ่งถึงบ่ายสามโมงครึ่งจันทร์ถึงศุกร์หยุดวันเสาร์อาทิตย์เป็นร้านบะหมี่ขวัญใจของพี่ไรเดอร์ซึ่งเป็นอาชีพเก่าของพี่ก๊อฟเรามาคุยกับพี่ก๊อฟเจ้าของร้านบะหมี่ใจดีกันเลยครับ สวัสดีครับพี่ก๊อฟครับแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับคุณการผมชื่อนายเอกลินนามสกุลปักช่อชื่อเล่นชื่อก๊อฟนะครับเป็นเจ้าของร้านบะหมี่ป๊อกป๊อก
ร้านบะหมี่ป๊อกป๊อกเนี่ยเปิดมาได้นานหรือยังครับ
เปิดได้ประมาณปีหนึ่งพอดีครับประมาณปีหนึ่งพอดี
แล้วสูตรเนี่ยได้มาจากไหนครับ
สูตรไม่มีครับผมเปิด YouTube ดูเอาแล้วผมก็อาศัยว่าผมไปกินของที่เขาขายกันพวกบะหมี่ป๊อกป๊อกกันตามทั่วไปเนี่ยว่ารสชาติมันเป็นยังไง
เลือก location เปิดร้านที่ป้ายรถเมล์ร้างได้ยังไงครับ
ผมมานั่งอยู่ตรงนั้นอะประมาณสองอาทิตย์ไปนั่งดูที่จริงๆอะตรงนั้นอะมันเป็นป้ายรถเมล์ร้างแล้วมันจะมีพี่แท็กซี่เนี่ยจอดนอนกันเยอะมากตรงนั้นคือมันไม่มีใครเลยมันเงียบเหงามากมันเป็นป้ายร้างแล้วที่แท็กซี่จะจอดนอนกันวันหนึ่งสิบกว่าคันอย่างเงี้ยแล้วผมว่าไปนั่งจนพูดพี่แท็กซี่เขาแบบเห็นแล้วก็ถามว่าเอ็งมาทำอะไรแถวนี้ผมก็เลยบอกว่าผมไม่อยากมาขายก๋วยเตี๋ยวถ้าผมมาขายก๋วยเตี๋ยวพวกพี่จะกินผมไหมเขาก็เลยบอกว่ากินสิเพราะว่าเขาก็ไม่มีอะไรกินเวลาเขามานอนพักผ่อนมันพักรถพักอะไรเงี้ยผมก็เลยว่าอ่าโอเคแล้วนั้นผมมาขายนะพี่นะอุดหนุนผมด้วยนะก็ได้มาจากเนี่ยพวกพี่แท็กซี่เขามากินกันนะครับ
แล้วราคาก๋วยเตี๋ยวอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ผมมีสองราคาครับมีสี่สิบกับห้าสิบ สี่สิบก็จะเป็นสองก้อนมีเกี๊ยวมีลูกชิ้นมีหมูอะไรปกติแต่ถ้าห้าสิบเนี่ยก็พี่จะกินกี่ก้อนก็ได้เฉพาะกินที่ร้านนะครับ
อยากทราบว่าคนทั่วไปนะครับทานบะหมี่ป๊อกป๊อกประมาณกี่ก้อนครับ
ก็จะมีประมาณห้าก้อนหกก้อนไอ้ที่จะกินแบบสิบก้อนขึ้นไปเนี่ยคือจะน้อยนอกนั้นเขาจะมาทำเหมือนกับว่าเขามาทำคอนเทนต์ตัวเขาเองอะไรเงี้ยแต่ก็จะมีคนที่มาแทบทุกวันเลยก็กินวันหนึ่งสิบเจ็ดก้อนเนี่ยแต่เขาจะมีชามของเขามาเอง
แล้วสถิติสูงสุดล่ะครับเคยทานได้กี่ก้อน
ก็มีสามสิบห้าก้อนครับสามสิบห้าก้อนที่กินหมดนะ
วันวันหนึ่งนะครับพี่ก๊อฟใช้บะหมี่ในการขายกี่กิโลกรัมครับ
ประมาณห้าสิบห้ากิโลประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ก้อนแล้วก็เกี๊ยวอีกประมาณ หนึ่งพัน ลูกผมจะทำแค่นี้หมดเท่าไหร่เท่านั้นไม่ทำเพิ่มแล้วเพราะว่ามันไม่ไหว
เปิดขายตั้งแต่กี่โมงครับ
สิบโมงครึ่งครับถึงบ่ายสามโมงครึ่งถ้าหมดก่อนผมก็กลับก่อน
วันหนึ่งรับลูกค้าประมาณกี่คิวครับพี่
แรกๆที่คนเยอะๆอ่ะผมจะแจกบัตรคิวแค่ร้อยคนเพราะผมจะไม่ให้คนมายืนรอนานแต่ตอนเนี้ยลูกค้าเนี่ยเขาจะไม่ค่อยมามายืนรอเหมือนเมื่อก่อนก็คือเขาจะมาเรื่อยๆมาที่ชุดหนึ่งสิบคนยี่สิบคนแต่มาเรื่อยตลอดไม่ได้พักหรอกก็คือมันก็วันหนึ่งก็ตอนนี้ก็สองร้อยคิวเพราะว่าสองร้อยคิวผมก็ไม่แจกแล้วเพราะมันก็จะเป็นช่วงบ่ายๆก็จะซาซาลงก็จะแบบว่าไม่ต้องต่อคิวไม่ต้องอะไรไม่ต้องใช้บัตรคิวแล้วแจกแค่วันละสองร้อยคิวแค่นั้นนะครับรับแค่นั้น
และทราบว่าพี่ก๊อฟเนี่ยยังมีกลุ่มลูกค้าที่เป็นเด็กคนท้องคนชรา คนพิการเนี่ยที่พี่ก๊อฟให้ทานฟรีด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับทุกวันครับวันหนึ่งผมก็บริจาคกับคนพวกนี้แบบว่าคนในกลุ่มเป้าหมายที่ผมตั้งไว้แล้วก็ประมาณวันหนึ่งสามสิบถึงสี่สิบถ้วยนะก็เผื่อบางทีมีห้าสิบถ้วยด้วยผมก็นำรายได้ส่วนหนึ่งก็คือกำไรของผมส่วนหนึ่งตัดยอดไปให้แล้วลูกค้าที่กินฟรีที่ร้านเนี่ยผมไม่ได้ให้น้อยกว่าราคาคนที่จ่ายเลยเพราะส่วนใหญ่ลูกค้าที่ร้านน่ะหลักๆจะเป็นคนท้องคนแก่แต่เด็กเนี่ยจะให้กินเยอะแล้วก็พวกคนเล่ร่อนเขาจะมีทุกวันอยู่แล้ว
แล้วพี่ก๊อฟรู้สึกยังไงบ้างครับเวลาที่พี่ก๊อฟได้ให้คนเหล่านี้ได้ทานฟรีมากกว่าที่พี่ก๊อฟเนี่ยได้ความสุขจากกำไรจากการขายบะหมี่
ทุกวันนี้คือแบบถามว่ากำไรมันได้เยอะมันไม่ได้เยอะมากหรอกพี่เอาจริงๆผมได้ความสุขจากรอยยิ้มลูกค้าแล้วก็ได้ความสุขจากที่ลูกค้ากลับมาหาผมเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ลูกค้าเขามาอุดหนุนผมเนี่ยผมก็เอาเงินตรงเนี้ยเหมือนได้ร่วมทำบุญกับผมผมเอาไปต่อยอดให้กับคนที่เขาไม่มี
แล้วลูกค้าส่วนใหญ่ของที่ร้านเนี่ยเป็นใครครับ
ลูกค้าส่วนใหญ่ของผมเนี่ยหลักๆตอนนี้เลยนะครับก็จะมีพวกพี่ไรเดอร์พวกพี่ messenger วิ่งส่งเอกสารแท็กซี่โรงงานขวัญใจคนรากหญ้าพี่
ใครที่อยากทานบะหมี่ป๊อกๆนะครับหรือว่าอยากให้กำลังใจพี่ก๊อฟนะฮะพ่อค้าใจดีของร้านบะหมี่ป๊อกๆเนี่ยก็สามารถไปทานกันได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นหน้าจอได้เลยนะครับ อย่าเป็นคนเก่งที่ไร้น้ำใจ ควรเป็นคนธรรมดาทั่วไปที่มีน้ำใจและไม่เห็นแก่ตัว